วันนี้พามาหาอาหารเช้าเชียงใหม่ร้านดังอีกหนึ่งร้านนะคะ ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านลับอีกหนึ่งร้านนะคะ ดูทางเข้านะคะ จะเป็นช่องเล็กๆแบบนี้เนาะ อยู่แถวถนนช้างม่อยนะคะ ใครที่มาก็จะลำบากเรื่องที่จอดรถกันนิดนึง ก็ต้องหาที่จอดรถแถวๆนี้นะคะ แล้วเดินเข้าร้านมาตามช่องเล็กเนี่ยเลยค่ะ อ่า หน้าร้านจะมีเจดีย์โบราณแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในร้านกันนะคะ อันนี้ในวันที่คิวเยอะๆจะมีที่รอคิวนะ เนี่ยค่ะ จะมีจุดให้นั่งรอคิว วันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะ โชคดีมาก คิวน้อย เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาอาหารกันค่ะ อ่า น้องหนุ่มๆเขาจะมีขนมปังอันนี้น่ากิน เนี่ยค่ะ ก็คือตามชื่อร้านเลยค่ะ ใต้ถุนบ้าน มีโต๊ะอยู่ด้านนอกด้วยนะ อันนี้คือตรงส่วนของใต้ถุนบ้าน เมนูแรกที่มาก็คือ ขนมปังนึ่งสังขยานะคะ ที่นี่เขาจะมีทั้งนึ่งและปิ้งนะคะ อันนี้คือชุดอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าเนี่ยจะมีให้เลือกระหว่างเป็นไข่คนกับเป็นไข่ดาวนะคะ แล้วอันนี้เมนูแนะนำอีกเมนูหนึ่งก็คือ ขนมปังไข่แฮมชีสนะคะ ไข่ลวก โจ๊กใส่ไข่ค่ะ มาแล้ว ชุดอาหารเช้าไข่ดาวค่ะ เมนูสุดท้ายของวันนี้ค่ะ กินไม่ไหวแล้ว ขนมปังปิ้งเนยนมน้ำตาลค่ะ เก่งถ่ายเมนูอาหารเช้าทั้งหมดมาให้ดูนะคะ เมนูของทางร้านก็จะมีประมาณนี้ค่ะ วันนี้ที่ไม่ได้ลองคือไข่กระทะค่ะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว พวกกาแฟนะคะ จะมีตามนี้ค่ะ สำหรับใครที่อยากตามมาทานของเช้าที่เป็นร้านดังในโซเชียล ก็ใต้ถุนบ้านนะคะ บ๊ายบายค่ะ สำหรับคลิปนี้